โอเคครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็ห่างหายไปหลายวันเลยนะครับ อันนี้ก็มาทดสอบเบ้าหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับ ธนูฟ้าผ่านะครับ ธนูอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะ เพราะว่ามันลมมันเบานะ ธนูมันค่อนข้างแข็งนะครับ ต้องใช้ลมนิดนึง อันนี้ว่าวมันจะกินขวาไปหน่อยนะครับ เป็นจุฬาหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับ อันนี้มันธนูหนักไปนิดนะครับ ผมใส่ดินน้ำมันถ่วงช่วยนะครับ เดี๋ยวจะไปแก้ธนูใหม่นะครับ แล้วก็คันมันแข็งไปนะครับ แล้วก็หนักไปด้วย นี่ผมสนสะพายขวาแล้ว แต่ว่ามันยังกินขวาอยู่นิดนึง วันนี้ว่าวมาเยอะอยู่นะ เจ็ดแปดตัวนะครับวันนี้มันไม่โฟกัสนะครับ จะซูมให้ดูซูมไม่ได้นะ มันไม่โฟกัสครับ แล้วก็เชือกอะ อันนี้มันเบอร์สี่ห้านะครับ เชือกค่อนข้างหนัก มันทำให้รอบรอบใส่มันมันแคบด้วยนะครับ เกี่ยวนะครับกับเชือก มันตามตามตามเบ้าไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเบ้ามันพาเชือกไปไม่ไหว เชือกสะบัดไปสะบัดมาธนูมันเป็นแบบฟ้าผ่านะครับ มันต้องใช้ลมลมแรงนะครับ มันไม่งั้นธนูมันจะเสียงมันจะไม่ออกนะ มันจะเป็นดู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 คือคันมันแข็งนะครับ ใบดิ้นไวคันแข็ง ถ้าลมไม่แรงจริงก็เสียงมันจะไม่ค่อยออกนะครับเอาละลมเบาแล้ว เหลือแค่แก้ธนูนะครับ ธนูมันมันใหญ่ไปนิดนึง มันหนักไปหน่อยนะครับ มันทำให้ว่าวหนักนะครับ เพราะผมต้อง ใส่ดินน้ำมันช่วยให้มันใส่นะ ถ้าธนูเบากว่านี้มันน่าจะขึ้นขึ้นง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้มันใช้ลมนิดนึง โอเคครับ รวมๆก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยวแก้ธนูมานะครับ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ดูอีกใหม่อีกครั้งนะครับผม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็สวัสดีครับ